ผมเป็นคนที่มีโชคดีและก็โชคร้าย ความโชคดีของผมคือผมจะเห็นอะไรก่อน โชคร้ายก็คือเพราะว่าผมเสือกเห็นอะไรก่อน เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ผมกลับไปตอนนั้นท่านผู้ชมครับ ต้มยำกุ้งกำลังมา ทำไมผมจะรู้ว่าต้มยำกุ้งมันจะมา อะไรที่เคยได้ง่ายๆ เริ่มได้ยากขึ้น แสดงว่ามีปัญหาแล้ว ที่รู้ไม่ใช่เพราะผมจบ MBA หรือจบ Finance รู้เพราะประสบการณ์และก็สัญชาตญาณมันบอกผม ผมเป็นคนที่มีลางสังหรณ์เวลาผมทำอะไรก็ตาม ผมพูดคุยกับใครก็ตาม ผมจะรู้ว่าไอ้เฮียนี่สมควรจะคบต่อไหมหรือไอ้นี่ต้องเดินหนีแม่งไปเลย หรือไอ้นี่เนี่ยคบได้ใช้ได้ นี่คือทำไมผมเคยพูดตลอดเวลาหลังจากที่ผมมีบทเรียนนี้ไว้แล้วว่า พยายามอย่าขยายงานใหญ่เกินเงินที่ตัวเองมีอยู่ มีเงินแค่ไหนทำเพียงแค่นั้นพอ แต่ความฮึกเหิมตอนนั้นผมเพิ่ง40 กว่า ความฮึกเหิม40 กว่านี่ต้องถือสำหรับผู้ชายแล้วต้องถือยังหนุ่มฟอเลยนะ ตาบอดไม่กลัวเสือ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ได้ดูสิ่งแวดล้อม ไม่ได้ดูเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นคือจุดจบที่ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมต้องทำทีวี นั่นคือวิสัยทัศน์ของผม ถามว่าต้มยำกุ้งมาเนี่ย ผมรู้สึกยังไง ด้วยความสัตย์จริง ไม่ได้โกหกอะไรทั้งสิ้น ผมเป็นคนไม่รู้ร้อนรู้หนาว ปัญหามาผมรับปัญหาแก้ปัญหาไป แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นผมอีกช่วงชีวิตหนึ่ง ซึ่งจู่ๆเกิดมา พอต้มยำกุ้งมาปั๊บธนาคารในประเทศไทยเรียกหนี้เรียกสินคืนมา นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปในวันจันทร์ข้างหน้านี้